สวัสดีครับผมอาจารย์อนันท์ หารวังนะครับผมเป็นวิทยากรสอนจิตวิทยาเป็นวิทยากรสอนทักษะการพูดในที่ชุมชนการเป็นวิทยากรและเป็นวิทยากรการจัดโอดีครับ การศึกษาสูงสุดของผมจบปริญญาโทสาขาสุขภาพจิตและจิตเวชจากคณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลชีวิตของผมตัดสินใจเป็นวิทยากรตั้งแต่ปีพ.ศ. 2556 ครับเขียนเป้าหมายงานในอนาคตของฉันเป็นวิทยากรทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทย หลังจากนั้นผมได้เรียนรู้ศาสตร์ที่ชื่อว่า NLP ครับ Neuro Linguistic Programming ศาสตร์ NLP สอนให้ผมเขียนเป้าหมายใช้จินตนาการลงมือทำตามเป้าหมายของตัวเอง คลาสแรกที่ผมเปิดก็คือคลาสนักพูดน้อยสั่งจิตพิชิตฝันและคลาสสอนกันเป็นจิตวิทยาภาษาสมองที่หลังจากนั้นผมก็ตระเวนบรรยายไปให้กับบริษัทเอกชนและรัฐบาลปัจจุบันมีหลักสูตรเป็นของตัวเอง6หลักสูตรครับเดินสายบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของความรักและนับถือตัวเองเพราะว่าผมมั่นใจว่ามนุษย์จะได้ผลลัพธ์ไม่เกินมุมมองที่มีต่อตนเอง ทุกครั้งที่ผมไปบรรยายนะครับเพื่อให้คนเห็นศักยภาพภายในนะฮะโดยจัดกระบวนการเรียนรู้ผ่านเกมกิจกรรม process และกระบวนการทางจิตวิทยา ไม่เน้นการสอนที่ยัดเยียดความรู้ให้กับผู้คน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจากการสัมมนาของผมเกิดจากการเห็นไม่ใช่การคิดนะครับเห็น ว่ามีอะไรเกิดขึ้นข้างหน้ากลุ่มนี้เหมาะกับกิจกรรมเกมอะไรแล้วผมก็เลือกเกมกิจกรรมให้เหมาะกับผู้เรียนเพื่อให้ผู้เรียนเห็นศักยภาพภายในและใช้ชีวิตได้อย่างเต็มศักยภาพทุกท่านครับถ้าคิดอะไรไม่ออกให้ออกจากความคิดแล้วท่านจะเจอศักยภาพภายในของตัวเองแล้วพบกันกับ Success Mind Training สวัสดีครับ